โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไม่มี Windows แต่สามารถลง Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ได้ และยังรองรับ Linux Ubuntu ต่างๆ สามารถลงได้กับ ExpertBook บี เอ็ม วัน จากค่าย ASUS ตัวเครื่องอาจจะดูวัสดุธรรมดาธรรมดาเนี่ย scratch ได้แต่มีความแข็งแรงทนทาน เห็นป่ะเห็นป่ะไม่เห็นใช่ไหมไม่โยนแล้วนะครั้งเดียวพอ <laughs> วัสดุแข็งแรงแต่อาจจะดูธรรมดาไปนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะได้โน้ตบุ๊กสวยๆ เพราะราคาเครื่องตัวเครื่องนี้อยู่ที่ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ได้แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง และยังสามารถเพิ่มแรมแบบ SO-DIMM ได้หนึ่งแถว มีแรมสองแถว เอส เอส ดี สามารถใส่ได้สองลูก มีมาให้แล้ว สองสองแปดศูนย์ และยังสามารถใส่ สองสองสามศูนย์ ได้อีกหนึ่งแถว โอ้โห ครบเครื่องสำหรับการอัปเกรดมาพร้อมการรับประกัน สอง ปี ประกันอุบัติเหตุให้อีก หนึ่ง ปี ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ดพัน Series เป็น Ryzen ห้า รหัส U สามารถทำงานต่างๆได้อย่างสบายๆ ประหยัดพลังงานแบตใช้งานได้ยาวนานมาก และนี่ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้สามารถลง Ubuntu ได้ผม test แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ full function การ์ด Wi-Fi เมาส์คีย์บอร์ดต่างๆ สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และยังได้แบตเตอรี่อึดไม่แพ้ Windows คีย์บอร์ดพิมพ์ดีมีปุ่ม shortcut ตรงนี้สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะข้อจำกัดอย่างเดียวก็คือไม่มี Windows แต่เชื่อผมเถอะว่าบางคนไม่ต้องการ Windows หรอกซื้อไปลง Ubuntu หรือใช้งาน Windows สิบ ก็แจ่มครับเครื่องนี้